เอา เอาล่ะยั่วลงไป อืม สุดยอด ฉ่ำๆเลย สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมามื้อนี้พอหอมได้เมนู ตำตีนไก่พี่น้องเอ้ยโอ้ตีนไก่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบักเอฟเลยเหมือนพ่อหอมคัดใส่เลยมื้อนี้ แซ่บๆเหมือนกันพ่อหอมครับผมมื้อนี้พ่อหอมตำตีนไก่ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าไอ้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อีสานพาสวบ พ่อหอมบ่ได้ขายเพิ่นดอกพ่อหอมเห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บพ่อหอมก็เลยลองเบิ่งเอาพี่น้องบ่เป็นการเว้าหลายอย่าห่างที่ขั้นสามไปเบิ่งเลยครับสูตรพ่อหอมที่แซ่บบ่แซ่บไปเบิ่งเลยครับพ่อหอมจาก แตงแบงบายกันพี่น้องเอาพ่อหอมสิใส่พริกลงไปกระเทียม ตำบัดนี้พี่น้องบัดนี้ตำให้มันแหลก แซ่บๆนี่นะพ่อหอม เอาพ่อหอมใส่ผงชูรสก็ใส่ชูรสไปพร้อมเลยพี่น้อง มันแหลกเร็วขึ้น เพื่อให้เราตำแล้วให้พริกมัน แหลกเร็วพี่น้องใส่ชูรสลงไป น้ำมะขาม ใส่ลงไปนี่ อืมน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปนี่ นี่พี่น้องนี่ น้ำปลาร้าของแท้ ไอ้เพิ่นกินก็เป็นตาแซ่บแท้พ่อน้องออมก็อยากลองเบิ่ง เอา นัวๆไปรสมื้อนี้ สองทรพีใหญ่ๆ ตามด้วยบักเขือเคี้ยใส่ลงไป สองสามหน่วย ถ้ามีดบ่เข้าก็ ปากโคกดีที่สุด น้ำพอน้องออมแช่ตู้เย็นไว้มันจะ สุกเป็นเนี่ย ปาดแล้วต้องมองดีๆ มองบ่ดีก็บ่เอาหัวนะ อืม บีบใส่เลย เอา น้ำปลานี่บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้ำปลาร้าเพิ่นปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ใส่เพราะมันมีกลิ่นนี่สินะเอา เนี่ยเดี๋ยวพอน้องออมจิ ละลายน้ำตาลนี่มัน เคี่ยว น้ำตาลมันเป็นน้ำตาลปี๊บเด้อพี่น้องเด้อมันสิ แหลกยากแหลกน้อยเราก็ต้อง ยั่วให้มันแหลกจักหน่อยก่อนนะ น้ำตาลแตกก่อน อืม แค่นี้ก็น้ำแดงตรงๆเลยพี่น้องเนี่ย สุดยอดแล้ว เอาพอลองชิมน้ำก่อน อืม พูดจนน้อยก็ให้ แซ่บแซ่บของเราอยู่น้ำปลาแล้ว เอาพี่น้องเนี่ย สวดลงไป ตรีน ตีนไก่นุ่มๆ ใส่ลงไป นี่ คลิปนี้เป็นละเอียดเนี่ยนะพี่น้องด้วยมัน คือว่าแหละ ของแซ่บ หอมเป ยั่วเข้ากันพี่น้องไป ไม่ต้องตำแห้งอะไรพี่น้องเดี๋ยวมันจะแตก คนเอาจริงก็ได้ ตำตีนไก่น้ำปลาร้าอีสานพาสวบ หมดละ อืมสุดยอด ไปพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องวำครับ ในทีแล้ว นี่เป็น มาพี่น้องมาแซ่บๆเอา หมดละยั่วลงไป แซ่บๆเลย สวัสดีครับมาพี่น้องมาเรียบร้อย สวัสดีแค่นึง แซ่บๆกันพ่อน้องวำ ตำตีนไก่แซ่บๆตีนจัมโบ้เลยพี่น้องมา น้ำปลาร้าอีสานพาสวบแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องวำนำ ทียังไง อืม อืม พ่อแซ่บเนาะแซ่บ น้ำปลาร้าแล้วนัวนี่ น้ำปลาร้านัวๆ อืม สุดยอด ฉ่ำๆเลย อืม แซ่บ อืม อืมชะอม อื สุดยอด อืม มาพี่น้องมา แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้อง น้ำปืดๆนี่เด้อ อืม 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 กินไก่ อืมอืม แซ่บ อืม สุดยอด ซอสนั้นอย่างน้อยพอพี่น้องเนาะ พ่อน้องออมตำเอง ตำกวายแซ่บจะแพงเครื่องพี่น้อง มันแพงเครื่องอยู่บ่แซ่บ พ่อน้องออมตำเผ็ดเปรี้ยวหวาน อืมเอา มันก็คักปะนะ อืม สุดยอด อืม ตำบัว จับ เอาพี่น้อง พ่อเราอำก็คือขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้ พ่อเราอำก็ ตำให้เบิ่งว่าตำแบบไหนก็ต่างกินไปพร้อม เหลือนี่บ่แม่นเหลือพี่น้องตากล้องอยู่ทำไร ตากล้องก็กินน้ำพ่อเราอำก็ไปให้ตากล้อง เอาอยู่ที่นางเจอกันไหม อยู่ที่นี่พ่อเราอำก็มีอย่างไร ตำเล็บมือนางหรือว่าตำตีนไก่ยั่วๆพ่อเราอำเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าการตำให้แซ่บตำให้อร่อยเฮ็ดจังได เอาไปเฮ็ดน้ำได้ครับผมเอาอีพี่นายเจอไหมได้พี่น้องเด้อลำลำเรืออยู่คนฟังฟังทุกช่องครับสวัสดีครับ